ค่ะกลับมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามสำหรับเรื่องของการรวมกลุ่มเศรษฐกิจการค้านะคะที่ใช้ชื่อว่าฟรีแลกในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินนะคะแต่เมื่อวานนี้มีการนำเสนอไปแล้วนะคะที่มาที่ไปของการรวมกลุ่มทางการค้านี้นะคะและที่สำคัญเนี่ยจากนี้ไปจะเดินกันไปยังไงนะคะก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามจากรายงานพิเศษนี้กันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดกับบ้านเมืองเราอาจารย์คะอาจารย์มองไปถึงไหนบ้างคือ 36 ประเทศจาก 10 ประเทศนี่เราเพิ่งตื่นตัวแต่
ครับ
36 ประเทศเนี่ยเราก็เป็นประเทศที่ต้องยอมรับว่าเป็นประเทศใหม่ก็มีเป็นประเทศที่มีศักยภาพมากก็มีเป็นตลาดใหม่ๆก็มีเราจะสามารถแสวงหาโอกาสตรงนี้ยังไงคะอาจารย์
ใช่ ได้ครับสมมุติว่าถ้าเป็นอาเซียนบวก3บวก6หรือไงนะเกี่ยวข้องถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราจะนั่นนะเพราะนั่นหมายความว่าอะไรครับสินค้าจากจีนอินเดียในอนาคตเข้ามาเหลือศูนย์
ค่ะ ค่ะ
คุณต้องแน่ใจว่าสู้เขาได้นะ
อืม
และอเมริกายังไม่ต้องเข้าอ่ะเขาแปลงสัญชาติได้เหมือนพวกเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผมทำบุหรี่ผมแปลงสัญชาติโดยการตั้งโรงงานอยู่ที่ฟิลิปปินส์
ค่ะ
บุหรี่มาโบโลของผมก็สัญชาติ
อืม
อาเซียนกำแพงภาษีจาก60เหลือศูนย์แล้ว
อาเซียนค่ะ
ทีนี้ในกรณีนี้คุณต้องเตรียมแล้วเพราะฉะนั้นพอคุณรู้อย่างนี้ปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นครับเฮ้ยนัฟต้านี่เป็นของเก่าไปเม็กซิโก ใช้อะไรครับมีแหล่งกำเนิดสินค้าเม็กซิโกไปที่อเมริกาหรือถูกถ้าเราส่งไปจะซื้อเม็กซิโกแต่วันนี้ไม่ใช่ครับเม็กซิโกมันเพิ่มอยู่กับ alliance
อืม
บางครั้งเราตั้งโรงงานอยู่ที่ลาตินอเมริกา
ค่ะ
ได้ลูกค้าใหม่อีกหลายร้อยล้านคนเพราะบราซิลแห่งเดียวก็200 ล้านคน
ค่ะ
ส่งไปที่เม็กซิโกส่งไปอเมริกากำแพงภาษีเหลือศูนย์พอไปเม็กซิโกผ่านเม็กซิโกกำแพงภาษีเหลือศูนย์นัฟต้า
อืม อ๋อ
ทีนี้ถ้าเอาเป็น FELAC นะฮะที่อยู่ตรงนี้ FELAC เนี่ยนะฮะที่บอกว่ารวมกลุ่ม นะครับหมายความว่าไงครับตลาดของเขาเป็นตลาดกี่ล้านคนครับดูนะครับเม็กซิโกกับบราซิลกัน300 ล้านคนแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคุณสังเกตดูนะครับ ชิลี เปรูโคลัมเบียเม็กซิโกรวมกันนะถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเท่ากับประมาณ 20-30% ของการค้าในละตินอเมริกาแล้ว
โอ้
เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้เท่ากับว่าสมัยก่อนพวกนี้เราไม่มาค้าขายเพราะมันตลาดที่กำลังมีปัญหา
ใช่ ใช่
วันนี้คุณต้องละ
ค่ะต้องเปลี่ยน attitude นะอาจารย์
ใช่ไหมเพราะต้องเป็นคือไม่ใช่มองแต่อันนี้อย่างอาเซียนต้องมองแต่ขนาดเดียวต้องมองยิ่งกว่านั้นคืออะไรครับคู่แข่งคุณน่ะสิงคโปร์หรือใครก็ตามอาจจะใช้ฐานที่ละตินอเมริกา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ได้ข้อตกลงเพราะมีข้อตกลงเยอะ
อืม ค่ะ
ส่งไปอเมริกาได้เลยเพราะมันมีทวิภาคี
อืม ค่ะ
เพราะว่าอเมริกาพยายามจะทำเป็นพหุภาคีภายใต้คลินตัน FTAA แต่ไม่สำเร็จ
อ๋อ ค่ะ
นะฮะอันที่3คุณดูนะครับสินค้าคุณในนี้ บราซิลหน่อยเข้ามาแล้ว
ค่ะ
พอได้เข้ามาแล้วปั๊บถ้าคุณรู้ว่าสินค้าบราซิลดีคุณอาจจะไปติดต่อเขามาตั้งอยู่ที่นี่
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่ฉลาดกว่าก็จะลงง่ายมากกว่าเพราะพวกนี้กำลังจะมาแล้ว
อืม
เราก็กำลังไปผมไปเม็กซิโกคนสนใจมาก
ค่ะ
อยากจะมาลงทุนในอาเซียนไปพูด ประมาณอาทิตย์หนึ่งพูดวันละ2 รอบ3 รอบ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งนักนะไปพูดตามมหาวิทยาลัยพูดตามหอการค้าพูดตามให้กับทางด้านกระทรวงต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
เขาให้ความสำคัญมากเพราะว่า
เขาตื่นตัวมากเลยอาจารย์
ตื่นตัวมากเพราะว่าเม็กซิโกวันนี้ต้องการเป็นพูดง่ายเป็นมหาอำนาจ
ค่ะ
เขาไม่ต้องการที่จะพึ่งพาอเมริกาเพียงตลาดเดียวเขาต้องการ diversify
อืมกระจายความเสี่ยงไป
กระจายครับและประธานาธิบดีคนใหม่เนียโตเนยาชัดเลยครับ
ค่ะ
ต้องกระจายโดยผ่าน TPP
อืม
ญี่ปุ่นวันนี้ยังประกาศเลยว่าจะต้องหาทางเจรจาเข้า TPP แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเฟลักอันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งซึ่งดูจากวันนี้มันยังไกลแต่สมัยก่อนเนี่ยมันไกลจนทั้งเราไม่ต้องพูด
ค่ะ
แต่วันนี้มันลอยเข้ามาแล้ว
ค่ะ
อาจารย์เห็นลางๆที่กำลังลอยเข้ามาแล้ว
ค่ะก็คือโอกาสที่อาจารย์เห็นลางๆเนี่ยนะคะแต่เฟล็กซ์ก็หลายประเทศอาจารย์คะเราควรที่จะนักธุรกิจไทยหรือว่า
ครับ
culture ของเราเนี่ยวัฒนธรรมของเราเนี่ยควรจะไปเจาะตลาดไหนบ้าง
เราก็ดูว่าเจาะตลาดนะฮะผมยกว่าตลาดที่สำคัญก็มี 4-5 ตลาด
ค่ะ
บราซิล
บราซิลนะคะ
เม็กซิโก
ค่ะ
เปรู
ค่ะ
ชิลี โคลัมเบีย
แต่ละประเทศมีจุดเด่นยังไงบ้างอาจารย์
อ้าวเพราะแต่ละประเทศพูดหนึ่งบราซิลเม็กซิโกนี่ใหญ่มาก
ค่ะ
ที่เราเวลาดูจริงๆต้องดูว่าประเภทนั้นมีจุดเด่นอะไรบ้างด้วยอันนี้พูดกันแบบเรียกว่ากำปั้นทุบดินกันแล้วกัน <laughs> เพราะว่าดูจากประชากรเพราะเป็นตลาดที่เรามองมั่น
ค่ะ ใช่
บราซิลก็เป็นทั้งคู่แข่งเราเป็นทั้งโอกาสได้เยอะมากเลยนะครับเพราะในกรณีพูดง่ายๆนะผมไปที่ไหนฮะไปที่โคลัมเบียหรือไปอาหารไทยยังน้อยมากเลย
ค่ะ อืมโอ้เป็นโอกาสละ
คุณก็คิดแค่นี้อย่างเดียวก็พอละ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะออกมาเนี่ย น่ติดต่อทีนี้ในประเทศเหล่านี้อย่างเช่นบราซิลก็จะมีหลายอย่างครับเป็นคู่แข่งกันแล้วด้วยด้านเกษตร
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับเพราะสิ่งต่างเหล่านี้เราก็ดูตลาดที่มันใหญ่มาก
ค่ะ
อย่างบางประเทศนะครับเล็กมากแต่เจริญมาก ชิลี นะครับซึ่งก็โหยังได้ความรู้ได้ต่างๆอีกอันหนึ่งก็คือคอสตาริกาคอสตาริกาเป็นเกาะเล็กๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ประเทศที่เจริญ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้มันก็จะมีประโยชน์ทั้งหลายเรื่องทั้งการค้าท่องเที่ยว
ค่ะค่ะ
สามารถดึงเอาของบางอย่างที่เขาดีเนี่ยเห็นไหมคนบางคนก็รู้ปั๊บเอาคิสซาเนียมาก่อนละ
ค่ะ
เพราะแต่ละประเทศนะอย่างบิโคล่า
อืม
คุณรู้ว่าบิโคล่าที่ใหญ่ที่สุดนอกประเทศคือประเทศไทย
เอาเหรอฮะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าในเปรูเองนะฮะเขาจะขายในชานเมืองตามต่างจังหวัดแต่เขาประสบความสำเร็จมากในที่นี่เพราะวันนี้เข้ามาอยู่ในเมืองแล้วจะขายตามเซเว่นเนี่ย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างง่ายๆว่าสมัยก่อนคุณไม่ต้องดูพวกนี้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บางคนก็ฉลาดครับรีบเอาเหล้าเอาไวน์ของชิลีมาแล้ว
ค่ะอันนี้ก็เป็นการสร้างโอกาสนะคะสำหรับคนที่เห็นก่อนรู้ก่อน
ใช่ครับ ครับเป็นทั้งตลาดและเป็นทั้งสามารถที่ขยายเราก็ไปหน้าดู
อืม ค่ะความ
อีกหน่อยไหมอะไรฮะในเมืองไทยเปิดศูนย์ลาตินอเมริกาเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้ความเสี่ยงล่ะอาจารย์มีความเสี่ยงอะไรบ้างไหม
มีครับมีทุกอย่างในโลก AEC ก็มีความเสี่ยง
ค่ะ
พอเปิด AEC สิ่งทอระดับล่างเราเจ๊งอ่ะ
โดนไปหมด
ใช่ไหมครับคุณทำสินค้า
ใช่ค่ะ
snack อ่ะ
อืม
สู้คู่แข่งคุณไม่ได้อ่ะคุณชื่ออะไรครับสมัยก่อนคุณทำมันฝรั่งอ่ะเจ๊งไปแล้ว
ค่ะ
ผมเป็นไอติมโฟร์โมสผมฉลาดอ่ะผมรู้ว่าถ้าเกิดเป็น AEC โอ้โหจะมีคู่แข่งอีกเยอะเลยเพราะตลาดมันใหญ่เพราะฉะนั้นผมขายโฟร์โมสให้กับ The Wall ได้ราคาดีแล้วมารักษาเรื่องนม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับวันนี้ก็มีสเวนสันบาสเกตโรบินเพราะในกรณีเฟแลกก็เหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะ
มีทั้งโอกาสและภยันตรายส่วนหนึ่งที่เป็นภยันตรายมาจากเขาเรียกศัพท์อันหนึ่งนะฮะเขาเรียกอะไรครับภาษาสเปนก็ dictadura de tiranía
ค่ะแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอะไรครับ dictatorship of tyranny tyranny แปลว่าอะไรฮะทรราช dictatorship แปลว่าเผด็จการของทรราช
ค่ะค่ะ
แต่ความหมายเขาคือเขาว่า dictator นะเขาเรียกว่า dictadura de distancia คืออะไรครับ tyranny or dictatorship of distance พูดง่ายโอ้โหมันไกลมากคุณครับอาจารย์ไป ที่กาลิเป็นเมืองของโคลัมเบียเมืองนะฮะไม่ใช่เมืองหลวงนะ
ค่ะ อือฮึ
เดินทาง40ชั่วโมง
ค่ะ
ไปที่แฟรงก์เฟิร์ต12ชั่วโมง
ค่ะ
พัก9ชั่วโมงเดินทางต่อไปที่โคลัมเบียอีก 12ชั่วโมงก็30กว่าพักอีก
ค่ะ
2-3 ชั่วโมงเดินทางชั่วโมงกว่าไปกาลิ
โอ้โห
แต่สำหรับอาจารย์นะครับ อายุเยอะ67แต่คุณครับพอตั้งใจว่าต้องไปหาความรู้ ไม่มีความเหนื่อยเลย
อืม
เห็นไหมคนบอกอาจารย์ไปได้ยังไงแต่ขากลับสบายเลยครับเพราะว่าจากเม็กซิโกซิตี้มาเมืองไทย30ชั่วโมง
อืมนั่นน่ะสิอาจารย์ ค่ะ
พอ30ชั่วโมง2รอบถ้าคิดดีๆมันก็ไกลกว่าอเมริกาไม่มากอะ
อืม
เพราะในไปอเมริกาเขา20กว่าชั่วโมงฮะเพราะจะบอกเป็นแบบนี้ตัวที่อุปสรรคคือระยะทาง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณนะฮะเห็นตลาดใหญ่อย่างนี้ระยะทางเนี่ยไม่มีความหมายเลย
อืม
ทำไมเอสโคล่าระยะทางเยอะถึงมาที่นี่คิสซาเนียเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะในกรณีก็คืออันแรกอันที่สองต้องยอมรับภาษา
ค่ะ
เพราะพวกนี้อย่างอาจารย์ไปเนี่ยต้องพูดภาษาสเปนตลอดเลยครับ
เขาใช้ โอ้อาจารย์ก็สบายดีค่ะเนี่ย
ถ้าสบายใช่ไหมฮะแล้วก็ข้อมูลต่างๆภาษาสเปนอาจารย์รู้ภาษาโปรตุเกสไปบราซิลก็สบาย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะแต่พวกนี้เป็นปัญหาแต่ปัญหานี้ไม่ยากเลยครับอีกสักพักหนึ่งเหมือนคนภาษาจีนเนี่ยสมัยก่อนไม่เห่อรู้ภาษาจีนนิดเดียวนี่เห่อกันเรียนกันเยอะเลย
ค่ะ อืม เดี๋ยวนี้เรียนกันได้
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ข้อ3ประเพณี
ค่ะ
ความแตกต่าง ตลาดไม่เหมือนเราข้อ4บางประเทศอาจจะมีเรื่องกลัวกันเช่นหลายคนก่อนที่ผมจะไปโคลัมเบียอยู่อย่าออกไปข้างนอกนะ
อืม
โอ้โหก่อการร้ายมันจะอะไรครับ จับตัวประกันบ้างคิดอะไรเม็กซิโก
ค่ะ อืม
ผมไปเม็กซิโก3ครั้งครับ
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่3จริงๆเม็กซิโกในวันนี้บอกได้ครับแน่นอนมีข่าวพวกนี้แต่อาจารย์ก็เดินได้สบาย
ค่ะ
มันไม่ใช่อยู่ดีเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
โคลัมเบียวันนี้ก็ดีขึ้นผมยังออกมาเดินได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าดีแล้วอย่าสบายใจก็ต้องดูนิดนึงอย่าไปเดินในที่ที่ต่างๆเหล่านี้เข้าใจไหมครับ
อย่าประมาท อ่า ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือในประเทศแต่ถ้าเป็นเม็กซิโกชิลีไม่มีปัญหาเลย นะครับบราซิลอะไรพวกนี้อาจจะมีประเด็นปัญหาแต่ปัญหามันคือความแตกต่างในเรื่องกฎระเบียบเรื่องของวัฒนธรรมอันนี้เป็นอุปสรรคมาก
อือฮึ ค่ะสุดท้ายนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรไว้ให้สำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่กันบ้างไหมคะเพราะว่าจริงๆโอกาสเนี่ยนะคะเราก็มองหากันตอนนี้บางคนอาจจะยังไปมองหวังให้อเมริกาฟื้นหวังให้ยุโรปฟื้นซึ่งมันเป็นไปได้ยากและมันอาจจะไม่ทันการจะไป AEC ก็กลัวอยู่เอ๊ะจะไปไม่ไปดีคู่แข่งเยอะไม่ไปเขาเข้ามาแต่ที่อาจารย์พูดเนี่ยมันเหมือนแบบโอ้โหเห็นลางๆเลยโอกาสขุมทองอยู่ข้างหน้าแล้วแต่ถ้าไปอย่างไม่ถูกหรือไปอย่างไม่กล้าไปอย่างไม่รู้เนี่ยมันก็เสี่ยงอาจารย์อยากจะทิ้งท้ายอะไรตรงนี้ไว้บ้างไหมคะ
ครับ วันนี้เป็นทั้งโอกาสและเป็นอันตราย
ค่ะ
นะครับ ข้อแรก ดูนะครับทำฐานตัวเองในเมืองไทยให้แข็ง
ค่ะ
พูดง่ายใครมาใครไปเราสู้ก็ได้ทำในสิ่งที่เราชำนาญ
อืม ค่ะ
พอแข็งปั๊บ วาระต่อไปเอา AEC เป็นตัวตั้งอย่าเพิ่งไป
อือฮึ
ยกเว้นคุณเป็นบริษัทใหญ่
ค่ะ
ไปแล้วก็จำเป็นต้องไปถ้าเป็น SME ดึงให้พวกต่างชาติมากินของเรามาซื้อของเรา
อืม
และศึกษาว่าเขาต้องการอะไร
ค่ะ
เฮ้ยต่างชาติมา ใช้ได้เลยทำเฟอร์นิเจอร์ตรงกับเขา
อ่า
ขั้นต่อไปมีเงินเพียงพออาจจะไปตั้งใน AEC
ค่ะ
เข้าใจไหมครับประเทศที่เราชำนาญไปแต่ว่าก่อนไปก็ศึกษาอะไรต่างๆขั้นต่อไปกว้างกว่านั้นแล้วครับและอาจจะเราเป็นคนจีนอ่ะอาจจะก้าวไปที่เมืองจีนได้
อืม อืม
เพราะอะไรพูดภาษาจีนได้อะไร ทีนี้ก้าวต่อไปคืออะไรครับเรามองกว้างขึ้นขณะที่อยู่ก็ศึกษา FELAC เอเปก
อือฮึ
เฮ้ยเราจะไม่ใช่ส่งที่เมืองจีนอาจจะส่งไปอเมริกาส่งไปละตินอเมริกาเตรียมหาศึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าใจครับเวลาไปเที่ยวอย่าไปยุโรปอย่าไป
อืม
อะไรครับ AEC ว่างๆยอมนั่งไปที่นั่นแล้วก็ไปศึกษาอันนี้จะทำให้เราเกิดโลกทัศน์และหลังจากนั้นเราก็คิดในใจเฮ้ย
อืม ค่ะ
มันจะมาแรงฮะตอนนั้นเราเตรียมได้ทันแล้วเพราะการจะเตรียมกันมันต้องมีเวลา
ใช่ค่ะ
และเฟลัก
วันสองวันไม่ได้
ใช่ครับแล้วถ้าเราไปแล้วเฮ้ยมีบางอย่างเรา import เข้ามาได้
อืม
เฮ้ยความเสี่ยงไม่ค่อยมีอ่ะ
ค่ะ
ก็โอเคเลย
ค่ะ
ไม่บางอย่างเรานั่นได้เราไปเปิดร้านอาหารได้ความเสี่ยงดีตรงนั้นเฮ้ยก็ลองดู
อือฮึ ค่ะ
อันนี้ก็คือจุดและคิดในใจว่าถ้าไปถึงตรงนั้น ธุรกิจในนี้เราไม่เป็นไรถ้าเกิดเจ๊งที่นี่พวกนี้เรายังอยู่
อืมยังมีฐานรองรับ
อย่าไม่ใช่ดึงตรงนี้ไปที่ตรงนั้น
ค่ะเจ๊งก็คือเจ๊งหมดเลย
อันนี้ก็เป็นจุดใช่ครับ
ค่ะอาจารย์เฟลเล็กซ์เนี่ยเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้าง
จริงๆไปเปิดเว็บไซต์ได้
ค่ะ
นะครับเว็บไซต์นะฮะ ใน FELAC เนี่ยคุณก็จะมีแต่ว่า
ค่ะแล้วก็ติดตามได้ตลอดใช่ไหมคะ
เราติดตามได้ตลอดแต่ว่าเขาอาจจะเรียกว่ามันบางเรื่องเช่นนะในการประชุมบางเรื่องก็ยังไม่ได้เปิดเผย
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นการประชุมของวิสัยทัศน์ก็ยังไม่ได้เปิดเผยแต่ที่เปิดเผยมันก็พอดูได้ว่ามีกี่ประเทศเข้าไปจอยเท่าไหร่
ค่ะ อือฮึอือฮึ ค่ะ
ในการอะไรพวกนี้พอได้ครับ
แล้วจะเป็นรูปเป็นร่างอย่างเป็นทางการนี่เมื่อไหร่อาจารย์
ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วเพียงแต่การรวมตัวเหมือนกับอาเซียนเนี่ยก่อนที่จะเป็น AFTA มันก็เป็นรูปเป็นร่างตั้ง1967อ่ะเพียงแต่เป็นการรวมกันแบบหลวมๆไงฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
พอมาถึง AFTA เท่านั้นเองครับก็เป็นรูปเป็นร่างที่มัน
อืม
เกี่ยวข้องกับคือพวกเกี่ยวข้องกับเรามากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้พูดถึงอาเซียนก็เป็นคุยกันระหว่างนักวิชาการ
อืม ค่ะ
ผมคุยเรื่องอาเซียนตั้งแต่กลับมาจากเมืองนอกคุยเรื่องวิชาการเรื่องอะไรแต่ก็มาเริ่มพูดเรื่องเกี่ยวกับเขตการค้าเสรีก่อนจะมี
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ได้ศึกษาอย่างที่เรียนทางด้านพวกนี้
ค่ะ
เรียนเรื่อง EEC รู้ว่าสักวันทั่วโลกจะมีสิ่งที่จะรวมกลุ่มเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
logic มันง่ายมาก โลกมันแคบลงทุกวันพอแคบลงทุกวันปั๊บการแข่งขันมันมากขึ้นเมื่อแข่งขันมากขึ้นเหมือนบริษัท
อือฮึ
จะต้องมีการ take over merger เพราะฉะนั้นประเทศต้องมี
ค่ะ
take over merger แบบยุโรปเพราะฉะนั้นผมก็เลย
อืม ก็เป็นรูปแบบอย่างนี้
นะฮะไปเรียนโดยเฉพาะทางที่ฝรั่งเศสเรียนการรวมกลุ่มนะฮะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะอาจารย์วันนี้ได้ความรู้ได้วิสัยทัศน์เพิ่มกว้างมากขึ้นจริงๆนี่ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสำคัญสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจมากเลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกแคบลงมาแล้วนะคะแล้วก็สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วถ้าเกิดก้าวตามไม่ทันเนี่ยนะคะการประสบความสำเร็จก็เป็นสิ่งที่ยากมากนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นการรวมกลุ่มทางการค้าแบบนี้ก็คงจะต้องเกาะติดนะคะว่าความเคลื่อนไหวต่างๆรวมทั้งการที่จะมีการตกลงเจรจากันเนี่ยเรื่องของการค้าจะมีอะไรกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็ติดตามเรื่องของฟรีแลกด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเรื่องของ
ค่ะ
AEC ก็ทิ้งไม่ได้นะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ตัวเราเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของชีพจรอาเซียนวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามกันสำหรับในประเด็นที่น่าสนใจนะคะการเปิดมุมมองเรื่องของการค้ากับประเทศพม่านั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะคุณเน้นอยู่ต่อในช่วง Business Focus นะคะไงเดี๋ยวช่วงนี้ดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ